สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปนี้นะครับจะนำเสนอเลขตารางนะครับนะ มี 6 ตัวด้วยกันนะครับนะก็ลองพิจารณานะครับว่ามีตัวเลขที่ชอบหรือเปล่านะครับผมนะก็ในส่วนของ 1 มิถุนายนนะครับผมนะ 1 มิถุนาเราได้ 5 6 7 นะครับ 012 นะครับ ตรงนี้ก็ออก 272 นะครับ 272 ก็ 3 ตัวบน อันนี้ เป็นแนวทางนะครับนะเลขตาราง ในส่วนของ 16 มิถุนายนนะครับผมนะ 789 นะครับผม 234 789 234 ตรงนี้ก็ออก 872 นะครับ 872 ส่วน 2 ตัวล่างนะครับไม่มานะครับ ก็มีแค่ 3 ตัวเดียวสำหรับในส่วน วันที่ 1 กรกฎานะครับผมนะ 012 นะครับ 567 มีตัวเลข 6 ตัวนะครับ ลองพิจารณาดู 0 1 2 5 6 7 นะครับ ก็ ถ้าจะให้จับนะครับ จับให้ก็จะเป็นในส่วนของ เลข 2 ตัวแล้วกันนะครับผมนะ ก็จะเป็น 06 นะครับนะ 06 อันนี้ข้างบนนะครับนะ 06 16 และก็ 56 นะครับ อันนี้คือข้างบนนะครับนะ นี่คือข้างบนนะ สำหรับในส่วนของ ล่างนะครับผมนะ ล่างก็จะได้ไปที่เลข 01 นะครับ 01 นะครับ และก็ 06 และก็ ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าในส่วนของเลข 6 ตัวนี้น่าจะยังขึ้นบนอยู่นะครับนะ ก็จะเป็นขึ้นบนนะครับนะ ขึ้นบนก็จะเป็น06 นะครับ1 1 6 และก็ 56 นะครับ ตรงนี้ก็ลองพิจารณานะครับ อันนี้ผมจับคู่ให้นะ แต่ถ้าไม่ชอบไม่ผ่านหรือว่าถ้าจะ เอาไปพิจารณา 6 ตัวก็ลองดูนะครับ ตรงนี้นะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ